แอนโทเนีย โพซิ้ว ชื่อจริงนามสกุลจริง แอนโทเนีย โพซิ้ว วันเกิด สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชื่อเล่น แอน ประวัติการศึกษา แอนโทเนียจบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนนานาชาติโฮจิมินห์ซิตี้ ประเทศเวียดนาม และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสาขาวิชาศิลปศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานสร้างชื่อ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับแอนโทเนียคือการประกวดนางงาม โดยเธอเคยเข้าร่วมประกวดในเวทีต่างๆ และได้รับตำแหน่งสำคัญได้แก่ Miss Supranational Thailand สองพันสิบเก้า ผู้ชนะ Miss Supranational สองพันสิบเก้า ผู้ชนะ เธอเป็นคนไทยคนแรกที่คว้ามงกุฎนี้มาครอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ผู้ชนะ Miss Universe สองพันยี่สิบสาม รองอันดับหนึ่ง เป็นการเข้ารอบ สาม คนสุดท้ายของประเทศไทยในรอบ สามสิบห้า ปี